เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ พิธีมอบตราตั้งเจ้าอาวาสวัดห้วยทรายใต้ค่ะ วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดห้วยทรายใต้ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี พระวชิระธรรมคณีเจ้าคณะจังหวัดเพชรบุรี เจ้าอาวาสวัดหนองจอก เป็นประธานในพิธีมอบตราตั้งเจ้าอาวาสวัดห้วยทรายใต้ อำเภอชะอำองค์ใหม่ โดยแต่งตั้งให้พระมหาอุทัยอุทโยอายุ สามสิบหก ปี สิบหก พรรษา วิทยาฐานะนักธรรมชั้นเอกปริญญาธรรม หก ประโยค เป็นเจ้าอาวาสวัดห้วยทรายใต้ อำเภอชะอำองค์ใหม่ แทนพระครูชาญวชราภรณ์หลวงพ่อหวยจักกวโร พระเกจิอาจารย์ชื่อดังเพชรบุรี โดยมีนายแพทย์สุวิทย์ปานดิต รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลหัวหิน เป็นประธานฝ่ายฆราวาสอ่านสารตาตั้งเจ้าอาวาสวัด พร้อมกันนี้ได้อ่านสารตาตั้งฐานานุกรม แต่งตั้งให้พระมหาอุทัยอุทโย เป็นเจ้าอาวาสวัดห้วยทรายใต้องค์ใหม่ แต่งตั้งให้พระสมุทรวชรากรวชิรปัญโย ดำรงตำแหน่งเลขานุการเจ้าคณะอำเภอชะอำรวมสามรูป โดยมีพระครูพิพัฒน์วชิรปัญญาวุฒิเจ้าคณะอำเภอชะอำเจ้าอาวาสวัดนายาง นายภคพัฒน์ส่งวัฒนายุทธปลัดจังหวัดเพชรบุรี ภิกษุสงฆ์หัวหน้าส่วนราชการและประชาชน เข้าร่วมพิธีฉลองตาตั้งเจ้าอาวาสวัดห้วยทรายใต้ พร้อมกันนี้ทางวัดได้จัดพิธีทำบุญในงานพิธีบำเพ็ญกุศล ปัญญาสมวานครบ ห้าสิบ วัน ถวายแด่พระครูชาญวัชราภรณ์หลวงพ่อหวยจักกวโร พระเกจิอาจารย์ชื่อดังเพชรบุรี พระวชิรธรรมคณีเจ้าคณะจังหวัดเพชรบุรี เจ้าอาวาสวัดหนองจอกได้กล่าวให้โอวาทแด่พระมหาอุทัยอุทโย เจ้าอาวาสวัดห้วยทรายใต้ เพื่อเป็นคติสอนใจในการบริการงานคณะสงฆ์ภายในวัด พร้อมกันนี้พระมหาอุทัยอุทโยเจ้าอาวาสวัดห้วยทรายใต้ ได้มอบเงินจำนวน สามแสน บาท เพื่อนำไปจัดซื้อชุดเครื่องมือผ่าตัดให้แก่โรงพยาบาลหัวหิน แจกวัตถุมงคลพระผงขุนแผนให้แก่ผู้เข้าร่วมงานเพื่อความเป็นสิริมงคล